วัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในเอเฟซัสบทที่3นะครับข้อ 20 ถึง 21 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำสรรเสริญพระปัญญาอันซับซ้อน นะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์กระทำสารพัดมากยิ่งกว่าเราจะทูลขอหรือคิดได้ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเราขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ในคริสตจักรและในพระเยซูคริสต์ตลอดทุกชั่วชาติอายุเป็นนิจอาเมนพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นข้อเรียกว่าปิดฉากของเอเฟซัสบทที่1ถึง3ซึ่งเป็นส่วนเกี่ยวกับพระปัญญาและแผนการอันเปี่ยมด้วยปัญญาของพระเจ้าท่านเปาโลได้สรุปด้วยคำสรรเสริญพระเจ้าเมื่อท่านได้ให้ชาวเอเฟซัสได้เข้าใจถึงแผนการอันล้ำลึกของพระเจ้าท่านได้จบลงด้วยคำสรรเสริญว่าขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์นะฮะขอบคุณพระเจ้า ท่านสรรเสริญอะไรบ้างอันที่หนึ่งครับนะท่านสรรเสริญพระปัญญาที่ทรงประทานเกินความเข้าใจ ท่านสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานปัญญาเกินความเข้าใจแน่นอนว่าแผนการอันล้ำลึกของพระเจ้าที่ได้ทรงไถ่แต่ละคนพ้นจากความบาปและมารวมตัวกันด้วยความแตกต่างกันจากพวกยิวกับคนต่างชาติพวกยิวก็ถือว่าตัวเองเป็นพลเมืองพระเจ้าและเหยียดหยามคนอื่นเหมือนสุนัขอีกคนหนึ่งก็ถือว่าตัวเองเป็นคนที่มีปัญญาล้ำเลิศเหมือนพวกกรีกแต่สองความยิ่งใหญ่เหล่านี้ก็มารวมตัวกันในคริสตจักรของพระเจ้าท่านจึงบอกว่าขอพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในคริสตจักรเพราะยิ่งมองในคริสตจักรเห็นความเป็นเอกภาพท่านรู้สึกสรรเสริญพระเจ้าเวลาต้องมองดูคริสตจักรว่าคริสตจักรเป็นเอกภาพหรือไม่ถ้าคริสตจักรเป็นเอกภาพน่าสรรเสริญพระเจ้าแต่ถ้าคริสตจักรไม่เป็นเอกภาพมันไม่น่าสรรเสริญเลยครับไม่น่าสรรเสริญไม่ใช่เพราะพระเจ้าไม่ยิ่งใหญ่นะครับแต่เพราะเราทำให้พระเจ้าเสียพระเกียรติ พระเจ้าทรงปรารถนาให้คริสตจักรเป็นเอกภาพดังนั้นเองเราต้อง เป็นเอกภาพกันและกันนะครับประการที่2คือพระปัญญาที่ประกอบด้วยฤทธิ์เดชเราเห็นว่าปัญญาของโลกหลายครั้งเป็นปัญญาที่มีเขาเรียกว่าเป็นคำพูดที่สวยหรูเป็นปรัชญาที่งดงามแต่จริงๆทำไม่ได้แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระปัญญาซับซ้อนของพระองค์ไม่ได้แค่วางแผนเท่านั้นแต่พระองค์ทรงลงมือกระทำจริงโดยการที่พระองค์ได้ทรงเสด็จเข้ามาในโลกนี้ สิ้นพระชนม์ตายไถ่บาปมนุษย์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราแต่ละคนโดยฤทธิเดชของพระองค์ทำให้มนุษย์ได้กลับคืนดีกับพระเจ้าให้เราแต่ละคนเป็นลูกของพระเจ้าพระปัญญาของพระองค์ประกอบด้วยฤทธิเดชดังนั้นเองท่านเปาโลจึงบอกว่า สรรเสริญพระเจ้าที่พระปัญญาของพระองค์ประกอบด้วยฤทธิเดช และพระคัมภีร์ได้ตรงนี้ท่านบอกว่า ขอพระเกียรติจงมีแด่พระบิดาในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกชั่วชาติอายุคนเป็นนิจเนื่องจากว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้ทรงกระทำให้พระปัญญานั้นสำฤทธิ์ผลนะฮะด้วยฤทธิเดชอันยิ่งใหญ่บนกางเขนและฤทธิเดชที่นำให้เราเป็นขึ้นมาจากความตายและเป็นลูกของพระองค์ สิ่งที่3ครับพระปัญญาที่ประกอบกิจในตัวของเราเมื่อพระเจ้าได้ทรงนำคริสตจักรของพระเจ้ามารวมตัวกันเริ่มต้นจากชีวิตของเราแต่ละคนพระวิญญาณทำงานในใจของเราประทับตราเราเป็นลูกของพระเจ้า พระองค์เริ่มปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแต่ละคนให้นำความคิดเข้ามาจากเมื่อก่อนเป็นทาสมารทาสของความคิดทาสของค่านิยมที่ไม่ถูกต้องพระองค์ก็เริ่มปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแต่ละคนหันกลับมาปฏิบัติพระเจ้า ตัวอย่างเปาโลเองเปาโลเมื่อก่อนเข้าใจพระเยซูคริสต์เจ้าผิดอย่างรุนแรงมีความคิดเอาชาวยิวเป็นหลักแต่หลังจากที่ท่านได้พบพระเยซูคริสต์เจ้าท่านเปลี่ยนแปลงและประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าไปยังคนต่างชาติและท่านปกป้องเมื่อคนต่างชาติมาเชื่อพระเจ้าท่านคอยสมานทุกคนเข้าด้วยกันนั่นเพราะปัญญาของพระเจ้าประกอบกิจในตัวของท่าน และเราจะเห็นว่า เปาโลเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์อย่างไร คนที่ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าเราก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์แบบนั้นด้วยเหมือนกันเพราะพระเจ้าได้ประทานปัญญาที่ประกอบกิจในตัวของเราตรงนี้ได้พูดถึงคำสรรเสริญปัญญาซับซ้อนของพระเจ้าที่ปัญญาของพระเจ้านั้นเกินความเข้าใจไม่ใช่เฉพาะเรื่องคริสตจักรแต่ปัญหาของเราในแต่เรื่องในชีวิตของเราพระองค์ก็ประทานเกินความเข้าใจอันที่สองปัญญาของพระเจ้าประกอบด้วยฤทธิเดช สิ่งที่พระองค์ให้คำปรึกษากับเราหรือคำแนะนำของพระองค์ประกอบด้วยฤทธิเดชและสามารถเป็นจริงได้และประการที่3พระองค์กระทำผ่านตัวของเราครับฤทธิเดชของพระเจ้าอยู่กับเราทั้งหลายเสมอขอเพียงเราเชื่อไว้วางใจพระองค์เจ้าอยู่บนแผนการของพระองค์เราจะสัมผัสฤทธิเดชของพระเจ้าแน่นอนอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าท่านเปาโลได้ขอสรรเสริญพระปัญญาซับซ้อนของพระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่ว่าปัญญาของพระองค์นั้นเกินความเข้าใจประกอบด้วยฤทธิเดชและประกอบกิจในข้าพงหลายโปรดอย่าให้ข้าพหลายพลาด จากพระปัญญาซับซ้อนของพระองค์ เข้าใจในแผนการของพระองค์พึ่งใน ฤทธิอำนาจของพระองค์ เชื่อวางใจในฤทธิเดชที่ประกอบกิจในข้าพงหลายพระองค์เจ้าข้าข้าหลายขอตั้งใจ จนกว่าจะจากโลกนี้ไปขออยู่ใต้พระปัญญาของพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใจพรครับ